พร้อมแล้วไป
Eat my dust!
วิ่งเหรอ
No, you eat mine!
อ๋อวิ่งแข่งออย
อ๋อ
ใครถึงก่อนชนะ กดสามเหลี่ยมไว้
Yeah!
มันเหมือนไอ้เกม Only Up อ่ะ โอ้โห
อ๋อ เอ้ยสนุกว่ะ
กดสามเหลี่ยมเลยมันจะเร่งความเร็วอะเร่งความเร็วใครจะถึงก่อนกัน
เอ้ย
ซึ่งก็คือผมอยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วไหม เอ้ย
It's nice being first. You should try it.
อู
Oh, I'm about to.
้ โอ้โห
คืออันนี้คืออะไรอะ
ขึ้นข้างบนออยไม่ได้ลงน้ำ
เออ
ขึ้นฟ้าออยไม่ได้ลงน้ำ
<laughs> ทำไมขึ้นไม่เห็นได้เลย
ขึ้นไปด่าน
ทำไมมันขึ้นไม่เห็นได้เลยอะ อ๋อมันลอยอย่างเงี้ยลอยอ๋อ
ไม่ เออ
อ๋อมันย้อนกลับใช่ไหม
ใช่มันสวนทางกัน
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
วู้ฮู้
เออแปลว่าเอาไปไม่ถึงหรอก
วู้ฮู้ เหนื่อยมาก อะไรคนละแบบเลยวะ วู้ฮู้ โอเค
ทำไมไปไม่ถึงสักทีวะทำไมอูไปไกลแล้ววะ
วู้ก็บินต่อไป มันมีหลายหลายฉากเหลือเกิน
ไปไม่ถึงอ่ะบังคับไม่ได้อะ ออยบังคับไม่ได้อ่ะ
มันสวนทางเอาออยอันเนี่ย ยากอยู่ยากอยู่กูว่ายากอยู่
เอาไปไม่ได้หรอก
อ้าวแล้วประเด็นคือเขาบังคับให้คุณเล่นด้วยนะ <laughs> ช่วยแล้ว เขาบังคับให้ออยเล่นด้วยจบอ่ะ <laughs> แล้วทำไงอ่ะ ซ้ายซ้ายซ้าย มันบังคับให้ออยเล่นให้จบเลย ชิบหายแล้วขึ้น <laughs> ไปตรงไอหอคอยนั่นน่ะพุ่งไป <laughs> พุ่งไป เออนั่นแหละลงไปดูโอเค แล้วก็ไปต่อ กด R1 กด R1 ไปต่อพุ่ง
มันเล่นยากจะตายอ่ะ
ขึ้นซ้าย
<laughs> มันยากจะตาย
กูทำ ได้ทำได้ขึ้นไป
ไม่ได้คุณซื้อจอยให้ฉันใหม่เลยจอยฉันมีปัญหาแล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เดี๋ยวนะทำไงดีอ่ะไอไม่รู้ไม่ได้ ไอไม่ไหวอ่ะ
ไม่ คือมันสวนทางกันซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวามันสวนทาง เราต้องพยายามควบคุม
อ๋อ ไอได้ละ
มันตรงข้ามกันมันตรงข้ามกันมันตรงข้ามกัน
ไอได้ละไอเปลี่ยนจอย
อ๋อใช้อะไรใช้คีย์บอร์ดเหรอ มันบังคับให้เล่นด้วยเนี่ย
ไม่ได้โอ้ยทำไม่ได้เอาว่าจอยมีปัญหาแหละ
ไม่มันสวนทางกันออยมันไม่ใช่อนาล็อกอนาล็อกมาสวนทางคือมันตอนนี้มันสวนทางกัน ขึ้นคือลงลงคือขึ้น ซ้ายคือขวาขวาคือซ้าย
มันไม่ได้อ่ะ
<laughs> เอางี้ ออยกดล่างขวาล่างขวามันจะทะแยงขึ้น ล่างขวามันจะทะแยงขึ้นเออเห็นปะ อะไรล่างขวามันจะทะแยงขึ้นก็ให้มันโดนตรงวงกลมก็พอ โอ้ย
มันไม่ได้
เป็นกำลังใจให้ สู้สู้ต่อไป ขึ้นไป มันเริ่มตรงนี้วะ
มันไม่ได้อ่ะ
ซ้าย
เครียดแล้ววะ
คือมันเองบังคับไม่เล่นเลยเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ กดแบบกดล่างขวาล่างขวา เราต้องเข้าวงกลมเพราะว่ามันจะได้บินต่อได้
มันเข้าแล้วแต่มันเข้า
มันต้องเข้า ค้างไว้เลยค้างไว้เลยง้างไว้เลยง้างไว้เลย เออง้างไว้เลย
ไอ้เหี้ยแล้ว มึงหมุนทำไมขนาดไปหมุนก็ยังไปไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไปได้นะกด R1
Oh, damn it!
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
That was awesome!
เจ็ด
I am so happy for you. Oh, you are?